เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะแปลกหน้าแปลกตาไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้มาเล่น GTA นะฮะแต่เรามาอยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นะครับถือว่าเปิดซีรีส์ใหม่ในช่องเราไปด้วยเลยละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิธีการทั้งหลายแหละใน Forza Horizon 4 นะครับและเนื่องจากช่วงนี้เนี่ย Forza Horizon 4 เนี่ยได้มาวางจำหน่ายบน Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะสนใจเกมนี้กันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับสังเกตได้จากตอนนี้เนี่ยมีน้องๆบางกลุ่มนะครับผมเริ่มจะขอให้ผมเนี่ยทำเกี่ยวกับ Forza Horizon 4 แล้วนะครับผมและอย่างแรกที่น้องๆขอมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของลวดลายของตัวรถนะฮะแบบน้องๆอยากจะได้ลายอนิเมะเนี่ยต้องแต่งแบบไหนอยากติดสติกเกอร์บนตัวรถเนี่ยต้องทำยังไง ตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนเนี่ยก็จะมีทั้งแบบยากและแบบง่ายนะครับก็ตามแต่ทุกคนเลยนะครับผมว่าจะสะดวกแบบไหนชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะฮะ แต่ขอย้ำทุกคนก่อนนะครับผมว่าถ้าทุกคนอยากจะแต่งรถแบบนี้นะฮะทุกคนต้องจบโหมดฝึกสอนตอนต้นเกมก่อนนะครับผมก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่เราจะมาแต่งรถกัน และไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนนะครับผมให้กดตัว M ขึ้นมานะฮะแล้วให้เราหาโลโก้ตัว H ตัวใหญ่นะครับผมใน map ซึ่งก็จะมีโลโก้เดียวนะก็คือ Horizon Festival นะครับผมให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับท่านเพื่อนจะแต่งรถซื้อรถไม่ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับรถเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะต้องมาทำที่ Horizon Festival ตรงนี้นะครับผมก็สามารถ fast travel ไปได้เหมือนกันนะครับผมโดยกดตัว X นะฮะแต่มันจำเป็นที่จะต้องเสียเงินนะครับผมประมาณ 10,000 CR นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแต่ของผมจะเสียแค่ 7,400 CR นะฮะแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเสียเงินในการ fast travel นะครับผมโดยให้เพื่อนเนี่ยย้อนกลับมาหน้าเกมของเรานะครับผมกด ESC ทีนึงนะครับผมแล้วไปที่เมนูของ car นะครับจากนั้นมันก็จะขึ้นเมนู Go to Festival ให้อย่างนี้นะครับผมเป็นตัวใหญ่ๆตรงกลางเลยนะครับก็กดไปเลยฮะกด yes ครับผมเท่านี้เพื่อนๆจะไปสู่ Festival ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทแล้วนะครับ โอเค แล้วเราจะมาอยู่หน้า Auto Show อย่างนี้นะครับผมสำหรับหน้า Auto Show เนี่ยก็จะเป็นหน้าสำหรับการซื้อรถนะครับแต่เราจะไม่ต้องการซื้อรถนะเราแค่ต้องการเอารถมาแต่งนะฮะก็กดไปตรง garage เลยนะครับจากนั้นก็ไปตรงที่ Design and Paint นะครับผมจะอยู่ล่างสุดเลยนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยที่หาเมนูการแต่งรถอะไรพวกนี้ไม่เจอเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติของผู้เล่น Forza ใหม่นะเพราะว่า interface เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องเน้นทักษะในการอ่านนิดนึงนะครับผมในการที่จะเล่นเกมนี้นะฮะก็กดเข้าไปเลยนะครับผมตรง Design and Paint นะครับ โอเค มาดูตรงเมนูแรกนะครับผมเมนูแรกก็จะเป็นไฟล์ New Design นะครับผมก็จะเป็นลายที่คนอื่นเนี่ยแต่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบลายพวกนี้ที่มันมีมาให้นะครับผมเพื่อนๆสามารถ search หาเองได้นะครับผมโดยการกด backspace นะฮะตอนแรกเนี่ยตรงโมเดลเนี่ยมันจะเป็น any นะครับผมให้เราติ๊กเป็น current car นะครับผมเพื่อที่เราจะหาลายรถที่เราขับอยู่ตอนนี้นะฮะวิธี search หาลายที่เราอยากได้เนี่ยมาตรง description นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ลายอนิเมะอะไรพวกนี้เนี่ยก็ลอง search ไปดูนะครับผมว่าลายอนิเมะเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะครับผมก็เขียนไปเลยนะครับว่าอนิเมะ แล้วกด Enter เลยนะครับ จากนั้นก็กด Search ครับ โอเคสำหรับรถคันนี้ที่ผมขับอยู่เนี่ยก็จะเป็น BM M3 ตัวเก่านะครับผม ซึ่งลายที่เกี่ยวกับอนิเมะเนี่ยก็จะมีมาให้ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งแต่ละคันเนี่ยก็จะมีมาให้ไม่เท่ากันนะครับผม ลายที่เขาแต่งมาให้เนี่ยจะมีมากจะมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของรถคันนั้นนะครับผม ซึ่งถ้ารถคันไหนเนี่ยเขานิยมขับกันเยอะ ก็จะมีลายมาให้เราเยอะนะครับผม ก็ให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราชอบลายไหน ส่วนผมจะเอาลายนี้แล้วกันนะครับผม ชมพูฟ้าก็กดไปเลยฮะ มันก็จะใช้เวลาในการดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เท่านี้เราก็จะได้ลายที่เขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองเอาไปดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนสังเกตไหมว่ามันง่ายมาก อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนของการแต่งลวดลายเองนะฮะ ไม่ได้สอนถึงขั้นที่แบบว่าละเอียดมากจนต้องแต่งให้ดูนะครับผม ผมก็จะแนะนำเมนูคร่าวๆนะครับผมว่าเมนูไหนมันแต่งอะไรยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็กลับไปหน้า Design and Paint เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ให้เรากดไปตรงที่ Apply Vinyl and Decal นะครับ กดไปเลยฮะ กด yes ครับผม ถ้าเราเข้ามาอยู่ในหน้าเมนูนี้แล้วเนี่ย ลายแต่งที่เราโหลดจากของเขามาเนี่ยจะหายไปเลยนะครับผม จะเหลือแค่สีขาวพื้นๆเลยนะครับผมในรถของเรา ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ตามเมนูพวกนี้เลยนะครับผมว่าเราจะแต่งส่วนไหน front bumper เนี่ยก็จะเป็น bumper หน้ารถนะครับผม left side ก็จะเป็นฝั่งซ้าย top กับ hood เนี่ยก็จะเป็นกระโปรงรถเนี่ยจนถึงหลังคาของรถเลยนะครับ right side เนี่ยก็จะเป็นฝั่งขวาของรถนะฮะ ส่วน rear bumper เนี่ยก็จะเป็น bumper ด้านหลังนะครับผม ส่วน wing เนี่ยก็จะเป็นตรงฝากระโปรงเลยนะฮะ ก็เลือกแต่งเอาได้ตามความชอบเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะแต่งอะไรตรงไหนบ้าง วิธีการเพิ่มลายเข้าไปเนี่ยให้เรากดตรงที่รูปบวกตรงนี้นะครับผมกดไปเลยฮะ ให้เราเลือก apply vinyl แล้วก็ shape นะครับ ตรงหน้าต่างแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงต่างๆ ที่มันจะมีมาให้นะครับผมสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมนะฮะก็เลือกเอาตามต้องการเลยนะครับ ก็พอจะให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างเป็นลวดลายสวยๆได้หลายลายเลยนะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะฮะมีตัวอักษรด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากใส่ตัวอักษรชื่อเราบนรถนะครับผมมันก็จะมีลายสำเร็จรูปที่เขาทำมาให้นะครับผมเนี่ยสังเกตว่าเกมนี้เนี่ยมันแต่งได้เยอะมากนะครับผมเลื่อนลงไปด้านซ้ายสุดของเมนูไวนิลเลยนะครับ มันก็จะชื่อเมนูว่า Curate Group นะครับผม ซึ่งตรง Curate Group เนี่ยมันก็จะเป็นลายที่เขาแต่งมาให้สำเร็จรูปแล้วนะครับผม ซึ่งลายที่มันโชว์อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นลายที่กำลังยอดนิยมอยู่ในสัปดาห์นี้นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากได้ลายอะไรเนี่ยเราก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ โดยการกด backspace นะฮะ จากนั้นก็ให้เราไปเลือกตรง description นะครับผม แล้วก็พิมพ์ลายที่เราอยากได้ไปเลยนะครับ น้องเขาเนี่ยขอให้ผมสอนแต่งลายอนิเมะ ผมก็จะหาอนิเมะมาใส่ในรถคันนี้ให้น้องเขาดูนะครับว่ามันแต่งง่ายมากๆ กด enter เลยนะครับ หลังจากที่เรา search คำว่าอนิเมะแล้วกด search ครับ นี่ฮะมันก็จะมีพวกลายที่เกี่ยวกับอนิเมะเนี่ยมาเยอะมากนะครับ ผมก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยใส่ชื่อตัวละครที่น้องๆเนี่ยอยากจะได้เลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยากได้ ลายที่มาจากอนิเมะ Initial D นะครับผมก็จะเขียนไว้ว่า Initial D นะครับ ก็จะมีลายที่เกี่ยวกับ Initial D เยอะมากนะครับผมโอเค ถ้าเราได้ลายที่เราชอบแล้วเนี่ยก็ให้เรากดเลือกมาเลยนะครับ อย่างเช่นผมอยากได้ลาย Project D ตัวนี้เนี่ยเราก็กดคลิกซ้ายเข้าไปเลยครับ แล้วจากนั้นมันก็จะให้เรายืนยันอีกทีนึงนะครับว่าดีไซน์ที่เขาดีไซน์มาให้เนี่ยเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมก็กด Enter ไปเลยนะครับผม จากนั้นมันก็จะดาวน์โหลดลายมาให้เรานะครับ ปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยนะครับผม โดยวิธีการปรับขนาดเล็กใหญ่เนี่ยก็ให้เราเลือกเมนูตามนี้เลยนะครับ จะมี move size spin move เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่นะครับผม ส่วน size เนี่ยก็จะเป็นขนาดนะครับ วิธีการปรับขนาดเนี่ยก็กดคลิกซ้ายค้างนะครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม เพื่อเป็นการปรับขนาดนะ ผมก็จะเอาประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของการ spin เนี่ยเป็นการเอียงซ้ายเอียงขวานะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาไม่ทำให้มันเป็นแบบปรับค่าตัวเลขได้นะครับผม บางทีเราเอียงแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่เราต้องการนะครับผม พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วก็กด enter ไปเลยนะครับ เท่านี้ครับผมลายเนี่ยก็จะติดข้างรถเราแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมพอใจกับด้านซ้ายแล้วนะ เอาเท่านี้ก่อน แล้วก็ผมจะใส่ป้ายทะเบียนอีกเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม ส่วนป้ายทะเบียนเนี่ยผมจะขอใส่เป็นของประเทศไทยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยน description ตรงนี้เนี่ยเป็นคำว่าไทยนะครับผม โดยการพิมพ์ภาษาอังกฤษไปว่าไทยนะครับ THAI ก็จะมีคนไทยเนี่ยทำลายพวกนี้ไว้เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งแต่ละลายที่เขาทำมาให้เนี่ยก็แบบว่าล่อตีนเจ้าหน้าที่มากนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยป้ายทะเบียนเนี่ยมันใหญ่กว่าตำแหน่งที่มันควรอยู่นะฮะ เราก็จะลดไซส์มันนิดนึงนะฮะ เอาแบบพอดีพอดีกับที่มันควรจะอยู่นะฮะ ประมาณนี้ นะครับ ป้ายทะเบียนมันก็จะเป็นรูปนะฮะ เอาไว้หลอกตาตอนที่เราขับนะครับผม แต่ใครที่อยากได้ป้ายทะเบียนแบบนี้เนี่ยก็ต้องกดปิดป้ายทะเบียนในเกมก่อนนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยสถานที่ก็จะอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับผม เราก็ต้องกดปิดป้ายทะเบียนเก่าของรถก่อนนะครับผม โอเคครับ พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการเราก็กด enter เลยนะฮะ โอเค เท่านี้ผมพอใจแล้ว วิธีการเซฟลายรถที่เราแต่งมาแล้วก็กด ESC นะครับผม จากนั้นก็กด Save to Current Car นะครับ รอมันเซฟสักครู่หนึ่งนะฮะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการแต่งรถนะครับผม ทั้งลายรถที่ Community เขาแต่งมาให้ แล้วก็ลายรถที่เราอยากจะ custom เองเนี่ย ประมาณนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจกันพอสมควรแล้วนะครับผมว่ามันแต่งลายรถยังไง แต่งตรงไหนเมนูไหนเป็นอะไรยังไง ก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่า interface ของเกมนี้เนี่ยมันดูยากมากเพราะว่าภาษาอังกฤษมันเยอะนะครับผมก็ต้องทำความเข้าใจของมันสักช่วงหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูลายที่เราใส่มานะครับผมป้ายทะเบียนที่เราใส่มานะครับผมกก999นะฮะก็แบบว่าถ้าเราขับไปเจอรถคันไหนเนี่ยใส่ป้ายทะเบียนอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาเป็นคนไทยแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวขอสักโค้งหนึ่งก่อนจะจากกันดีกว่านะครับผม มาฮะ
You have arrived at your destination.
โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิธีการสอนแต่งรถเบื้องต้นใน Forza Horizon นะครับผม ก็เข้าใจนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยเพิ่งมาเปิดให้บริการบน Steam นะครับผมราคาก็จะถูกกว่าบน Microsoft Store นะฮะทำให้มีผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับผมหลายคนเนี่ยที่ทำอะไรไม่เป็นเนี่ยอันนี้ผมก็เข้าใจนะครับผมและอยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับ Forza Horizon เนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมก็จะรออ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกม Forza Horizon เนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆลองหาซื้อมาเล่นดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีให้ซื้อกันบน Steam แล้วนะครับผมราคาก็ถูกมากๆเลยครับ ก็เป็นว่าฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับ Forza Horizon นะครับผมแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม